สวัสดีค่ะ นี่ก็คือเอ่อ เขาเรียกอะไร แซลมอน belly นะ คือท้องตรงท้องปลาแซลมอนนะคะ คือทางร้านที่นกทำงานอยู่เนี่ยเขามีปลาแซลมอนสั่งสั่งมาเป็นตัวนะ สั่งมาเยอะแล้วเขาก็แล่นะเขาจะเอาแต่เนื้อ เนื้อเนื้อนะแดงๆอะไรประมาณนี้สดๆนะเขาจะไม่เอาตรงท้องนะคะแล่ออกนะนกก็เลย ได้มานะเพราะเขาไม่เอานะ เราก็จะมาทำเมนูแซ่บๆนะคะวันนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะทำแซ่บอะไรเดี๋ยวรอชมนะคะรอติดตามนะคะ ก็ย้ำอีกแล้วค่ะนานๆได้ทานทีเพราะว่าไม่ค่อยทำ เมนูแซลมอนสักเท่าไหร่นะ เพราะเป็นคนไม่ค่อยชอบทานแซลมอนเท่าไหร่นะขออภัยด้วย สรุปว่าเราจะทำต้มยำนะ แล้วก็เตรียมเครื่องแล้วนะคะ แซลมอนเราก็หั่นนะคะ แต่เราไม่ทำหมดนะคะเยอะมากนะ แบ่งทำครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะใส่นี่นะมีเห็ดนะ อ่า ใบผักชี มะเขือเทศ น้ำมะนาวน้ำปลา แล้วก็จะมีน้ำมะขามนะ มีพริกขี้หนูเนาะมีเกลือ แล้วก็จะมีนี่นะหอมกระเทียมข่า ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็มีขิงนะ ข่านี่ มีเยอะนะมีเยอะมากเราใส่ไปเยอะนะตะไคร้ก็เยอะนะ เพราะว่าเราปลูกเองเนาะ ใบมะกรูดก็เยอะนะ มีหอมกระเทียมที่เราต้องซื้อนะ ก็เราเตรียมเครื่องเดี๋ยวเราตั้งน้ำนะคะ ก็เดือดแล้วนะคะเราจะเอา สมุนไพรต่างๆลงนะคะ ก็จะใส่เกลือเลยนะคะ หอมสมุนไพรมากเลยนะคะเดือดละ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ก็เดือดแล้วนะ นะ เสร็จแล้วเราจะชิมรสดูเนาะว่าเป็นไงนะคะ ปลานี่จะสุกเร็วมากนะคะ เราจะเบาไฟนะคะ อืม เสร็จแล้วเราก็จะใส่พวกนี้ไปเลยนะคะ ผักต่างๆเนาะ น้ำปลานะคะ ไว้ได้สุกพร้อมกันนะคะ น้ำปลาอย่าเพิ่งเยอะนิดนึงเพราะว่าใส่เกลือไปบ้างแล้วนะ ส่วนซอสหรือเครื่องปรุงต่างๆถ้าชอบรสชาติของเราเราก็เติมไปได้นะคะ ใส่มะนาว นะ ใส่มะขามไปบ้างแล้วนะ ใส่ผงปรุงรสหรือ ชูรสได้หมดนะ ได้หมดค่ะสดชื่นนะคะ อืมอ่ะน้ำปลาอีกหน่อยนะคะ มะนาวหมดเลยแล้วกันนะ ปกติเป็นคนชอบทานเปรี้ยวนะ เอค่ะสุกแล้วเนาะปิดไฟเลยค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้มยำ ท้องปลาแซลมอนนะ โอ้โหรสชาตินะคะเปรี้ยว หวานกลมกล่อมนะไม่ได้ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะแต่ออกหวานรสชาติอะไรก็บอกไม่ถูกนะ ใส่น้ำมะขามนะ อร่อยค่ะรสชาติของเราเองนะ ก็เท่าที่เราชอบแบบไหนก็เติมแบบนั้นเลยนะคะ ไม่มีการห้ามว่าห้ามใส่นั่นใส่นี่นะใส่ได้ทุกอย่างนะตามที่เราชอบนะ ก็เช่นเคยนะชอบคลิปนี้ก็ฝาก ติดตามกดติดตามแล้วก็ฝาก กดกระดิ่งนะคะคอมเมนต์ด้วยนะคะ เลิฟทุกท่านค่ะ enjoy ค่ะ วันนี้เป็นวันแม่ของอเมริกานะคะก็ทำต้มยำกินนะ ฝรั่งจะพาไปทานข้างนอกก็ไม่ไปนะเพราะมีอาหารแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะบายค่ะ love love